สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับผมจะขอพูดถึงศึกวันลุมพินีอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นการต่อยอดจากภาคแรกที่เคยพูดถึงนักมวยตัวตึงในรุ่นแบนตัมเวทในช่วงสมัยที่วันลุมพินีออกสตาร์ทตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ปรากฏว่าในรุ่นแบนตัมเวทนี้เนี่ย มียอดจอมยุทธทั้งไทยและเทศอย่างมากมายนะครับที่โชว์ความร้ายกาจหลายต่อหลายคนในรุ่นแบนตัมเวทนะครับจนเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์มีนักมวยดีๆเยอะมากๆโดยในตอนที่แอดมินทำในคลิปแรกไปนะครับก็จะเป็นการรวบรวมคนที่โชว์ฟอร์มสวยๆชนะรัวๆแล้วก็มีสถิติที่ดีในช่วงนั้นโดยในล็อตแรกที่ผมเคยเอามาโม้ก็จะมีเสกสรรอขวัญเมืองยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะยอดภูผาวิมานแอร์เมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมซิวิโอวีเตสฟาบิโอเรอิสเอลบุสอาเมียคาโนวิชและไทสันแฮริสันนะครับก็คือ8คนเนี่ยเป็นล็อตแรกที่แอดมินเคยพูดไป ตามในสถิติฝีมือในตอนนั้นนะจนมาปัจจุบันเนี่ยบางคนก็เซ็นไปวันใหญ่ละอย่างบังสันเสกสรรอขวัญเมืองหรือว่ายอดภูผาวิมานแอร์ในฐานะแชมป์ Road to ONE หรือคนอื่นที่แอดมินไม่ได้รวบรวมไว้ในตอนแรกก็มีอย่างแลมโบ้เล็กฉออาจารบูล กับนิโคคาริโลจากสกอตแลนด์นะครับแล้วก็คนอื่นๆที่รอโอกาสอยู่ก็มีอย่างมากมายนะบางคนที่อาจจะชนะรัวๆมาก็เริ่มสัมผัสความพ่ายแพ้แล้วก็มี มาในวันนี้ก็จะเป็นตัวตึงแบนตัมเวทในภาคที่2นะครับผมขอรวบรวมเอานักมวยในล็อตใหม่ๆเลยนะ ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อไปในตอนคลิปล็อตแรกมาดูกันนะครับที่ว่าผมรวบรวมมาในครั้งนี้เนี่ย ตึงสมใจตรงใจทุกคนไหม ก็จะขอเริ่มแบบไต่ระดับเลเวลความตึงจากน้อยไปหามากๆนะ ตัวตึงคนแรกในล็อต2นี้นะครับก็แอนต้าคาเซมจากเบลารุสชก2ครั้งในวันลุมพินีนะครับเจอกับยอดภูผาวิมานแอร์ทั้ง2ครั้งครั้งแรกก็แพ้คะแนนไม่เอกฉันท์ครั้งที่2ก็ชนะน็อกยอดภูผาได้ ทำให้ยอดภูผาที่เซ็นสัญญากับวันใหญ่ไปในฐานะแชมป์ Road to ONE เนี่ยก็แพ้เป็นครั้งแรกในวันลุมพินี แอนต้าคาเซมสูงถึง183เซนติเมตรนะครับหน้านิ่งๆแบบสายตาแข็งกร้าวเย็นเยือกมึงไปโกรธใครมามึงอย่ามาลงกับกูนะถ้าเกิดใครได้เจอในตอนกลางคืนเนี่ยก็ต้องใส่เกียร์หมาวิ่งตัวใครตัวมันนะฮะถึงแม้จะเจอแต่ยอดภูผามาทั้ง2ไฟท์ไม่เจอคนอื่นเลยแล้วก็เคยลิ้มรสความพ่ายแพ้มาแล้วในครั้งแรกแต่จากความที่ว่าโชว์ความดื้อรั้นดื้อดึงไม่โดนน็อกง่ายๆจนแพ้ง่ายๆฆ่าก็ฆ่าไม่ตายลาดก็ลาดไม่ลงไฟแรกแพ้ยอดภูผานะครับก็ผัดกันได้นับ8ไปมาก็จบมาที่ลุ้นคะแนนกันส่วนไฟที่2ล้างตากันเนี่ยก็เอาชนะยอดภูผาไปแบบที่ว่าสลับกันได้นับ8อย่างสนุกสนานเหมือนเดิมจากนั้นคาเซมก็ค่อยๆเดินบทไปเรื่อยๆจนยอดภูผาเนี่ยทั้งโดนทั้งหมดแรงโดนหมัดสุดท้ายเข้าไปในที่กกหูนะครับแล้วก็แพ้น็อกไปในที่สุดก็เอาเป็นว่าคาเซมเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ร่างกายแข็งแกร่งอะไรนักหนานะโดนตรงไหนก็เป็นลงนั่นแหละแต่จุดแข็งที่เห็นในตอนนี้ก็คือการพลิกนรกฆ่าไม่ยอมตายลาดไม่ยอมลงและก็กลับมาแรงปลายได้ทั้ง2ไฟนะส่วนไฟล่าสุดที่จะเจอกับลาฟี่โบฮิกในศึกวันลุมพินีวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเป็นว่าต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับเพราะว่าแอนต้าคาเซมเนี่ยมันเพลียไม่สบายก็ต้องรอดูนะครับว่าไฟถัดไปของเขาเนี่ยโชว์ความโหดเหี้ยมเหมือนเดิมไหม ตัวตึงคนถัดมานะครับคิริวโคมูทอฟมวยโหดสัตว์รัสเซีย ที่น็อกการกลับมาของเสือคิมในไฟต์แรกนะถึงแม้ว่าจะเจอเสือคิมในสภาพเสือโหยยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยก็ตามนะครับแต่ผมก็ให้เครดิตฝีมือของคิริวโคมูทอฟเขานะเพราะว่าการที่เขาน็อกเอาท์เสือคิมแทนที่จะต้อนรับการกลับมาของเสือคิมเขาดีๆแต่ดันกลายไปเป็นตัวตึงที่น่ากลัวของรุ่นไปอีกคนซะงั้นน่ะจากรูปร่างที่ล่ำบึกนะฮะ basic การออกหมัดต่างๆจากไฟต์ที่เจอเสือคิมเนี่ย เราเห็นได้ว่าการออกหมัด basic เขาดีมากการชกต่อยได้แม่นยำรุนแรงรวดเร็วสภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนักมวยไทยเราคนไหนเจอเข้าไปก็ต้องเหนื่อยแล้วก็ยากที่จะปราบลงได้นะถ้าเกิดไม่เต็มตัวให้ดีไม่เต็มร้อยผมคิดว่าเอาไว้ว่าถ้าเกิดเสือคิมนั้นสภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะผมคิดว่าน่าจะมีการขอแก้มือกันแน่ๆนะครับส่วนไฟต์ที่2ของคิริวโคมูทอฟนะครับเจอกับพรสิริเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ปรากฏว่าน็อกพรสิริไปได้ในยกที่1เป็นชัยชนะน็อกเอาท์นักมวยของค่าย PK แสนชัยไปทั้ง2ไฟต์ที่ติดกันเลยแล้วก็ได้โบนัสไปด้วย2ไฟต์ติดนักมวยไทยคนไหนที่จะเจอกับเขาในไฟต์ที่3ถัดไปเนี่ยก็รอลุ้นได้เลยนะแต่ผมคิดว่าเจอกับคิริวโคมูทอฟเนี่ยถ้าเกิดคุณเตรียมตัวไม่ดีเนี่ยคุณมีโอกาสโดนน็อกได้ง่ายๆเลยแหละ ตัวตึงคนถัดมานะครับฟาริยาอามินิปัวจากอิหร่านจากไทเกอร์มวยไทยที่ภูเก็ตนะคนนี้ผลการแข่งขันในวันลุมพินีนะครับแข่ง4ไฟต์ชนะรวด4ไฟต์แล้วก็เป็นการชนะคะแนนล้วนๆนะครับโดยชนะคะแนนฮิโรกิซูซูกิชนะคะแนนเฟอร์รารี่แฟร์เทคชนะคะแนนแลมโบเล็กฉออาจารบูล ชนะคะแนนพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิม3คนที่เป็นคนไทยเนี่ยล้วนแล้วแต่มีดีกรีมีชื่อเสียงทั้งนั้นนะครับแต่ฟาริยาเนี่ยอาจจะยังไม่มีสถิติในการน็อกเอาท์โดยฟาริยาอามานิปัวนะครับเป็นมวยฝีมือมันสมองซึ่งแอดมินดูทรงแล้วเนี่ยบางท่วงท่าการเคลื่อนไหวเนี่ยดูเผินๆก็จะคล้ายๆเปโดเซียนเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรแบบเปโดเซียนหรอกแค่ดูมันคล้ายๆบางลีลาอามินิปัวเป็นมวยลีลาชวนปวดหัวพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าเป็นจังหวะฝีมือเนี่ยเท่าที่เห็นมาเนี่ยถ้าคู่ชกคนไหนจะบู๊เข้าไปแบบบุ่มบามทะเลอร์ทะล่านะครับเข้าไปแบบหลวมโครกเนี่ยหรือว่าจะเอาแรงเข้าบทอย่างเดียวเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้กับอามินิปัวนักมวยอิหร่านคนนี้นะเพราะว่าเขามีหมัดที่ไวแล้วก็มีความคมนะครับต่อยได้แม่นยำถึงแม้ว่าจะไม่น็อกใครมาก็ตามนะครับแต่ก็สามารถกดได้นับ8มาแล้วนะอย่างเฟอร์รารี่แฟร์เทคหรือว่าแลมโบเล็กเนี่ยเจอมาแล้วพอโดนเข้าไปนี่ก็ไล่ตามแต้มไม่ทันนะครับใครจะเจอกับมวยฝีมืออิหร่านคนนี้นะครับต้องเตรียมตัวดีๆเลยตัวตึงคนถัดไปเป็นคนไทยนะครับคนเดียวในครั้งนี้ที่แอดมินฝากความหวังเอาไว้เลยนะที่จะสามารถลุ้นขึ้น ONE ใหญ่ได้นะครับก็คือเสือแบล็กทอพาน49ชกวันลุมพินี3ไฟต์ก็น็อกล้วนๆน็อกธนูเงินยกที่2น็อกเลนนี่บราซี่ยกที่3น็อกชินจิซูซูกิแชมป์ Road to ONE Japan ยกที่2ความแข็งแกร่งฝีไม้ลายมือนะครับความกระหายเลือดวินาทีทอง KO หรือว่าใจปิดเกมที่บอสชาตรีต้องการเนี่ยคุณสมบัติของเสือแบล็กนี่เพียบพร้อมนะครับถือว่าเป็นนักชกไทยหนึ่งเดียวในรุ่นแบนตัมเวทณตอนนี้ที่แฟนๆนั้นน่าจะติดตาตึงใจที่แฟนๆนั้นน่าจะฝากความหวังไว้ได้แล้วก็ประทับใจในฝีไม้ลายมือจนแฟนมวยตามเชียร์ทยอยให้ลุ้นขึ้น ONE ใหญ่เร็วๆนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วบวกกับ story ความเป็นมาของเขาที่เป็นคนเชื้อสายกะเหรี่ยงด้วยรูปร่างของพี่เสือเขาด้วยเนี่ยที่เรียกได้ว่า จะไปเป็นนักเพาะกายก็ยังได้เลยอ่ะล่ำบึกมาก นอกจากนี้การออกอาวุธท่าง่ายท่ายากนั้นทำได้หมดนะครับหมุนตัวต่างๆพุ่งทะยานต่างๆหรือแม้แต่ลูกวงในตอดเล็กตอดน้อยศอกสั้นยาวน่ากลัวไปหมดนะครับสามารถเรียกเลือดคู่ชกได้ตลอดเวลาถ้าเอานักชกไทยหลายๆคนในวันลุมพินีที่มีชื่อเสือเป็นคำอยู่ในชื่อนักมวยเนี่ยเอาแบบคนที่สมควรจะเป็นเสือจริงๆที่มีความดุร้ายมีความน่ากลัวณตอนนี้ก็ต้องมีเสือแบล็คเท่านั้นนะครับเท่าที่มองดูออกแล้วเนี่ยนี่แหละเสือของจริงเสือสมชื่อจริงๆความหวังในการเซ็นสัญญาขึ้นวันใหญ่ก็มีมากมายแน่นอนนะอยู่ที่ว่าศึกวันแล้วก็บอสชาตรีเนี่ย จะเอาประการด่านสุดท้ายเนี่ยหยิบขึ้นมาว่าจะเป็นใคร ถ้าเสือแบล็คชกแล้วชนะตัดสินใจได้ว่าขึ้นวันใหญ่ได้เลยเนี่ยก็อาจจะเป็นฟาบิโอเลอิสหรือเปล่าที่ว่ามีข่าวจะได้ชกกันเร็วๆนี้นะหรืออาจจะเป็นอีกคนนึงนะครับที่เสือแบล็คเคยโดนน็อกมาอย่างเคียมรันนาบติมวยโหดสัตว์รัสเซียที่เขาได้ย่างกลายเข้ามาในสังเวียนวันลุมพินีแล้วนะถ้าเกิดหยิบยกโจทย์เคียมรันนาบติขึ้นมาเป็นโจทย์นี้เป็นตัวตัดสินในการขึ้นวันใหญ่เนี่ยรับรองได้เลยนะครับว่ามันจะสนุกเร้าใจและความมันน่าจะไม่แพ้มวยคู่ชิงแชมป์คู่ไหนๆเลย ส่วนคนสุดท้ายคนที่5นะครับขอตบท้ายด้วยปีศาจร้ายตัวใหม่จากรัสเซียนะที่ไหนๆเอ่ยถึงเขาแล้วเนี่ยแล้วมาชกในวันลุมพินีไปแล้วด้วยแล้วก็ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับเขาไปแล้วด้วยนะครับ1คลิปใครที่ยังไม่ได้ดูก็ตามไปย้อนดูได้นะเขาก็คือเคียมรันนาบตินะครับมวยโหดสัตว์รัสเซียที่เขามาด้วยความสามารถที่จะสามารถคอสเพย์เป็นคนดังได้นะ ถ้าเกิดเป็นภาพนี้โพกหัวแล้วก็มองมุมด้านข้างเห็นจมูกแหลมๆแบบนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถคอสเพย์เป็น Triple H จาก WWE ได้ ฉันจะ play in the game <laughs> นี่ถ้าเกิดเคียมรันหัวฟูแล้วก็ไม่ได้ไปเล็มผมอะไรเนี่ยแล้วถ้าเกิดใส่แว่นไปด้วยเนี่ยเขาก็จะสามารถคอสเพย์เป็นดีเจภาคกุ้งได้เลยนะเนี่ย เคียมรันพกสถิติไร้พ่าย 18 ไฟต์ในการชกมวยอาชีพก่อนที่จะมาวันลุมพินีนะครับก็มาเจอกับแฝดอโยธยาพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมปรากฏว่าตลอด 3 ยกเนี่ยเคียมรันโชว์ความเร็วในการออกหมัดโชว์ความเร็วในสเต็ปการก้าวการ footwork การยืนเขย่งหยองหยองได้ทุกยก การต่อยนั้นมีหลากหลายมากนะครับชุด combo ต่างๆและมีมาเป็นตับแล้วก็การโจมตีออกอาวุธเนี่ยออกเป็นชุดทวงท่าลีลาท่ายากนี่ก็เหลือร้ายมีเหมือนกันอนาคตจะเจอเสือแบล็คไหมนะครับก็ต้องจับตาดูดีนะครับว่ามีโอกาสเกิดขึ้นที่วันลุมพินีอีกครั้งไหมเป็นการล้างตาของเสือแบล็ค เอาล่ะนี่ก็เป็นตัวตึงแบนตัมเวทหน้าใหม่5คนที่ผมเลือกเข้ามานะครับหลังจากที่เคยทำคลิปแรกไปแล้วในต้นปี ซึ่งในตัวตึงล็อตนี้นะครับดูภาพรวมแล้วเนี่ยมันน่าจะน่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลยนะครับอาจจะมี2หรือ3คนได้เซ็นขึ้นวันใหญ่ก็ได้อยู่ที่บุญบารมีบุญญาธิการว่าจะเพิ่มพูนจนถึงขีดสุดในอนาคตอนางอในวันไหนของพวกเขาเท่านั้นเองและถ้าเกิดในอนาคตมีคนอื่นๆมากกว่าในคลิปนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวแอดมินก็จะรวบรวมมาให้เมื่อถึงเวลานั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ